แทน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 
อาริกาโต
แท น อาริกาโตปาปาละ
อาริกาโตป๊าป๊า
เฮ้ยอันนา โชว์ป๊าป๊าก่อนโชว์ป๊าป๊าก่อน
อื
ป๊าป๊าดูสิ
ม
คาวาอี้มาก
ป๊าป๊า
อืม
ว้าว โอ๊ยมันจะมีลูกแบบนี้ใช่ไหมอะไรใช่ไหม
อืม
โอ๊ยอันนี้อันนี้ที่เอาไว้แต่งหน้า
โอ้อันนาตื่นเต้นมากเลย
อันนี้อ่ะ เจอตรงแล้ว
วิดูสิ color สวยมาก
อืม
เดี๋ยว มี shimmer ด้วย
อืม
อื
ปิดไปแล้ว
ม
ดูสิ ลิปสติก
โอ
ว้าวอันนะ
้ อ่ะทำสิทำลิปสติกสิ
อ่ะทาทาดิทาสิทาไง
นี่ให้ นี่ด้วย
ส่องกระจกเอาทาลิป อุ้ยสวย
อืม
สวย
เอาทาตาหน่อยดิเอา อืม แล้วปัดแก้มปัดข้างเดียวเหรอทำไมไม่ปัดสองข้าง
ก็ ค่ะนะแค่แค่อยากตัวกระจกหนึ่งอันเฉยๆ
อ๋อลองลองลอง test เครื่องสำอางใช่ไหมลูก
ใช่ ไม่เข้าใจเหรอ
อ่ะจ้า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 
อานะจะเอาเก็บไว้แต่ แต่ว่ามันจะเป็นแบบไหน
<laughs> อ่ะลองสิลองสิ อ๋อ
เฮ้ย แบบนี้ แล้วก็จีนี้เหรอ
อืม อืมอืมอืม ทาตรงไหน
ตรงนี้
ไหน อันนาก็ทาเปลือกตาไม่ใช่เหรอลูก
หนูจะเอาสีชมพู หนูชอบสีชมพู
ถูเบาๆถูเบา
作ったの？
ๆอืม อืม ไม่ถูก
จ้า
<laughs> สวยไหม
เดี๋ยว